วันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องยนต์นะคะ นี่คือตัวเครื่องนะคะที่จอดไว้ประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ นี่คือไม่ร้อนนะ ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะคะ แต่ก็มีการ repair อยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ไม่มีน้ำนะคะที่ที่ตัวหม้อน้ำนะคะ แต่เครื่องยนต์สามารถทำงานนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะนะคะ นี่คือซ่อมแล้ว repair แล้วนะคะ เรายังไม่มีน้ำที่นี่นะคะ แต่ว่าเรายังสตาร์ทเครื่องได้นะคะ โอเค สตาร์ทเครื่องค่ะอ่าแบตเตอรี่ใหม่ ทุกอย่างทำงานปกตินะคะ สายพานตัวเครื่องหม้อน้ำอะไหล่ใหม่สายพานใหม่หมดนะคะ หัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันโอเคนะคะ เราก็จะโชว์ให้ดูนะว่าเครื่องมันยังทำงานได้อยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เรา test ไม่ในหม้อน้ำไม่มีน้ำนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือทำงานได้ปกติทุกอย่างเลยยอดนะคะ